นะคะ ทองนี่ก็ลงกับเขาเหมือนกันนะคะ ลงลึกด้วยนะคะ เมื่อวันศุกร์ค่ะ วันนี้คุยกับคุณเบญจมามาอินทร์ผู้อำนวยการฝ่ายวิเคราะห์บริษัท YLG Bullion International นะคะ สวัสดีค่ะคุณเบญคะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมสวัสดีค่ะนวดีค่
ค่
ครับ
ะ
ะ ก็ย่อลงไปลึกเลยเมื่อวันศุกร์นะคะ เช้าวันนี้เป็นอย่างไรบ้างนะคะ แล้วก็ตลาดทองรับข่าวกับประเด็นอย่างเรื่องเฟดเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างคะ
แน่นอนค่ะเรื่องของเฟดที่มีการลดดอกเบี้ยฉุกเฉินถึง180 point หรือ 1% นะคะทำให้อัตราดอกเบี้ยของเฟดณขณะนี้เนี่ยอยู่ที่ระดับ 0 ถึง 0.25% การที่เฟดดำเนินการแบบนี้พร้อมกับประกาศกลับมาดำเนินมาตรการผ่อนคลายเชิงปริมาณหรือว่า QE ในวงเงิน 700,000 ล้านดอลลาร์ทำให้ทองเช้านี้มีการเปิดกระโดดขึ้นมานะคะขึ้นไปทำไฮสุดที่บริเวณ 1,575 US dollar per ounce แต่หลังจากนั้นจะเห็นได้ว่าทองก็ไม่สามารถรักษาช่วงบวกไว้ได้อีกแล้วนะคะเป็นอีกครั้งหนึ่งที่ทองเผชิญกับแรงขายแล้วก็ร่วงลงมาค่ะสาเหตุสำคัญยังเป็นเรื่องเดิมๆเพราะการที่เฟดเนี่ยมีการลดดอกเบี้ยฉุกเฉินแบบนี้ทำให้นักลงทุนในตลาดหุ้นกังวลนะคะว่าเฟดมองว่าผลกระทบโควิด -19 อาจจะรุนแรงกว่าที่เขาคาดหรือเปล่านะคะหรือเศรษฐกิจสหรัฐอาจจะเลวร้ายถึง จุดที่อาจจะเกิดสภาวะเศรษฐกิจถดถอยในอนาคตหรือเปล่าพอตลาดหุ้น panic มีการร่วงลงนะคะเห็นได้จากตัวสัญญา Futures ตลาดหุ้นสหรัฐมีการปรับตัวลดลงถึงประมาณ 4-5% แน่นอนทองคำก็ถูกขายอีกแล้วนะคะ
อืม
มีการ liquid ตัว cash ออกมานะคะ
อืม
นำเงินที่ได้จากการขายทองคำไปชดเชยผลขาดทุนในตลาดหุ้นเติม margin call นะคะหรือว่าบางส่วนก็ขอถือ cash ไว้ก่อนเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนักลงทุนมองว่า cash is king แล้วนะคะ
อืม
ทองคำก็เลยมีการลดช่วงบวกลงมาค่ะตอนนี้เนี่ยมีการเคลื่อนไหวอยู่ราวๆ
อืม อืม
1,546 US dollar per ounce เพราะฉะนั้นณขณะนี้ทองก็ยังมีความผันผวนค่ะมีโอกาสปรับตัวขึ้นได้จากแนวโน้มที่ธนาคารกลางทั่วโลกโดยเฉพาะเฟดเนี่ยมีการกลับมาผ่อนคลายนโยบายทางการเงินด้วยการลดดอกเบี้ยอัดฉีด QE แต่ทองคำตราบใดที่ตลาดยังคงแพนิคแบบนี้นะคะยังอาจจะต้องเผชิญกับแรงขายทางกำไรที่อาจจะสลับออกมาเป็นระยะค่ะ
อืม
อืมรอบนี้เขาลงไปถึงขนาดไหนนะคะคุณเบนคะ แล้วก็ช่วงเคลื่อนไหวของเขา
เมื่อวันศุกร์เนี่ยลงแรงมากค่ะ
ค่ะ
เรียกได้ว่าเป็นสัปดาห์หฤหรรษ์เลยนะคะเพราะว่าทำไฮของปีนี้ในช่วงวันจันทร์แล้วก็ทำโลของปีนี้ในวันศุกร์ค่ะ
อือ
อือหือ
วันจันทร์เนี่ยขึ้นไป
หือ
1,703 นะคะวันศุกร์เนี่ยลงมาโลสุดที่ประมาณ 1,504 US dollar per ounce ลงมาเกือบ200เหรียญภายใน5 วันนะคะ
อือ หื อ
แต่ว่าพอลงมาแตะ
ค่ะ
1,504 เนี่ยทองก็มีการ rebound กลับมาปิดตลาดราวๆ 1,529 US dollar per ounce แล้วก็ rebound ต่อในช่วงเช้าวันนี้ค่ะ
โอ
อืม้
ทีนี้ เอ๊กลยุทธ์ยังไงดีคะเนี่ยคือดูแล้ว
ผันผวนมากอืม
ผันผวนแบบนี้แล้วก็ดูปัจจัยคือความเสี่ยงสูงจริงๆทองก็น่าจะเป็นหลุมหลบภัยที่ดีแต่ตอนนี้รู้สึกว่าคนก็ไม่ค่อยนั่นละจะอยากจะถือเงินสดไว้มากกว่าแบบนี้นะคะตรงนี้มันก็จะเป็นการถ่วงทิศทางของทองลงไปด้วยคุณเป็นแนะนำกลยุทธ์ช่วงนี้ยังไงดีคะเนี่ย
เบนมองว่าปฏิกิริยานี้เนี่ยเป็นปฏิกิริยาที่ไม่ได้เกิดขึ้นเป็นครั้งแรกนะคะช่วงที่สหรัฐเขาเกิดวิกฤตทางการเงินปลายปี 2008 เนี่ยทองคำก็ถูกขายลงมาพร้อมกับตลาดหุ้นแบบนี้เลยนะคะในครั้งนั้นเนี่ยทองลงมาประมาณ
ค่ะ
20% นะคะ ในขณะที่หุ้นเนี่ยลงมาเยอะกว่าทองลงอยู่ประมาณเดือนกว่าๆก่อนที่จะมีการฟื้นตัวขึ้นแล้วก็ขึ้นไปทำ all time high ในปี 2011 เลยนะคะจากปลายปี
อืม
2008 เพราะฉะนั้นเนี่ยภาวะที่ทุกคนกำลังตื่นตระหนกมีการถือแคชเนี่ยอาจจะดำเนินไปอีกสักระยะหนึ่งพอกลับมาพิจารณาเรื่องของปัจจัยพื้นฐานเราก็ยังพบว่าปัจจัยบวกที่หนุนทองเนี่ยยังอยู่ครบเลยนะคะเรื่องของอัตราดอกเบี้ยทั่วโลกที่ยังอยู่ในระดับต่ำหรืออาจจะติดลบเนี่ยก็ยังอยู่แล้วก็มีแนวโน้มว่าจะติดลบเยอะขึ้นซะด้วยซ้ำเพราะฉะนั้นสภาพแวดล้อมเหล่านี้ก็ยังหนุนทองในฐานะสินทรัพย์ปลอดภัยที่ไม่ได้ผลตอบแทนในรูปแบบของดอกเบี้ยเรื่องของสงครามทางการค้าจีนกับสหรัฐก็ตอนนี้พักๆไปแต่ว่าในอนาคตก็ต้องกลับมามีปัญหาแน่ๆตอนนี้เศรษฐกิจสหรัฐเองเศรษฐกิจทั่วโลกเองก็เผชิญกับความเสี่ยงที่จะ
อืม
เจอกับสภาวะเศรษฐกิจถดถอยหรือว่า recession ในอนาคตนะคะ
อืม
กระแสเงินทุนก็ยังไหลเข้าทองคำในแง่ของสัญญา Futures โคเม็กก็ยังเป็นสถานะซื้อสุทธินะคะถึงแม้ว่าสถานะซื้อจะลดลงเล็กน้อยแต่สถานะขายก็ลดลงเช่นเดียวกันนี่แสดงเห็นชัดเจนเลยค่ะว่าลงแรงเพราะแรงขายทำกำไรแล้วก็นักลงทุนยังไม่ได้เก็งกำไรในทิศทางขาลงในตัวทองคำนะคะเ
อืม
อืม
พราะฉะนั้น
อืม
เหล่านี้ยังคงอยู่แล้วก็ยังมีแนวโน้มที่จะหนุนราคาทองคำในอนาคตเพียงแต่ว่านักลงทุนต้องระมัดระวังการลงทุนในระยะสั้นมากๆค่ะเพราะว่าทองยังมีความผันผวนแล้วก็ยังมีโอกาสเผชิญแรงขายในตลาดนะคะจนกว่าที่ตลาดจะหายแพนิคค่ะ
อืม
อืมอย่างนี้ถ้าเกิดย่อลงมานี่ก็คือแนะนำให้เก็บสะสมไหมคะคุณเบนคะ
ต้องแบ่งตัวเองก่อนค่ะถ้าหากว่าเป็นนักลงทุนระยะสั้นนะคะแล้วก็รับความเสี่ยงได้มากเนี่ยเรามองว่าถ้าหากว่าวันนี้ทองมีการย่อตัวลงมา
ค่ะค่ะ ค่ะ
แตะในโซน 1,523 แล้วไม่หลุดเนี่ยอาจจะทยอยเข้าซื้อตรงนั้นแล้วก็ตั้ง stop loss นะคะถ้าหากว่าทองคำมีการหลุดระดับ 1,504 US dollar ซึ่งเป็นโลของวันศุกร์นะคะ
อืม
ถ้าหลุด 1,504 เนี่ยเราแนะนำว่านักลงทุนทั้งระยะสั้นระยะกลางระยะยาวควรจะ ชะลอการเข้าซื้อรอดูการตั้งฐานของราคาอีกครั้งหนึ่งเพราะว่าถ้าหลุดโซน 1,500 เหรียญเรามองว่าแนวรับเนี่ยที่น่ารับอีกทีจะอยู่ราวๆ 1,500 1,478 1,445 เลยค่ะแต่ตราบใดที่ยังรักษาฐานเหนือ
อืม
1,500 ได้ก็น่าจะมีโอกาสเก็งกำไรในระยะสั้นๆเป็นระยะแต่ตอนนี้เนี่ยต้องภาวนาให้ทองกลับขึ้นไปยืน 1,600 นะคะ
อืม
ถ้าหากว่ายืน 1,600 ได้จะทำให้ภาพรวมทิศทางราคาทองคำในระยะกลางเนี่ยกลับมาเป็นบวกมากยิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะค่ะเอาละค่ะวันนี้ต้องขอบคุณมากเลยค่ะ
อืม ขอบคุณครับ
ขอบพระคุณค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ